สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับ WARBARK วันนี้ผมจะมาสอนแนวทางการเล่นตัวละครฝั่งกันที่มาจากประเทศไทยนะครับ ที่มีชื่อว่า Aruni นะ คำเตือนนะครับ คลิปนี้เป็นเพียงการสอนแนวทางการเล่น Aruni คร่าวๆนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย Aruni นะครับเป็นตัวกึ่งเซตห้องกึ่งกับดักนะ หมายความว่าการที่คุณหยิบ Aruni มาเนี่ย คุณสามารถเอาสุริยาเกตหรือว่า gadget ของ Aruni เนี่ยไปใช้ได้ทั้งเซตห้อง เอาไว้กัน gadget กันระเบิดของศัตรูนะทำให้เขาเสียของหนึ่งอย่างเพื่อที่จะเคลียร์ gadget ของเรา เพราะว่าเลเซอร์เนี่ยไม่สามารถยิงทิ้งได้ แต่ก็จะโดนแฮ็กโดยบาว่าได้เหมือนกันนะ และคุณยังสามารถใช้หมัดของคุณเนี่ยทำการทำ Line of Sight หรือว่ามุม rotate เล่นเองก็ได้นะ แต่ที่สำคัญสำหรับ gadget ของ Aruni เนี่ยก็คือการเอาไว้ใช้เป็นกับดักกันไว้หนึ่งชั้น ก่อนที่ศัตรูจะเข้ามาทางประตูหรือหน้าต่างนั้นๆนะ อาจจะไม่เป็นถึงกับดักแบบ Kapkan หรือว่า Frost หรือว่า Thorn นะ ที่มี damage ถึงตาย แต่ว่าเลเซอร์ของ Aruni เนี่ยก็ทำ damage พอสมควร แถมถ้าจะต้องเคลียร์ gadget เนี่ยคุณก็ต้องเสียของหนึ่งอย่าง และเวลาเคลียร์เนี่ยก็ทำให้ศัตรูต้องเสียเวลาเล็กน้อยนะ เพราะว่าเลเซอร์จะไม่หายไปทันที กับเสียงเวลาเคลียร์เนี่ยจะทำให้ศัตรูเนี่ยไม่กล้า rush หรือว่าไหลเข้ามาได้ แถมเวลาเคลียร์เลเซอร์ไปแล้วเนี่ย ถ้าเขาไม่รีบทำอะไรสักอย่างเนี่ย เราสามารถกลับมาเปิดเลเซอร์ได้ใหม่นะ เมื่อเวลาผ่านไป 30 วิ ส่วนวิธีเล่น Aruni นะครับ มีอยู่ 2 วิธีเลยก็คือ 1. เลือกห้องที่คุณจะต้องการยื้อหรือว่าห้องที่ศัตรูเนี่ยจำเป็นต้องเข้าหรือว่าเข้าบ่อยๆนะ แล้วคุณก็ไปวางเลเซอร์แถวนั้นสร้าง Line of Sight เล่นแถวนั้นเองเลย ยกตัวอย่างก็ห้องนอนชั้น 2 ด่านโอเรกอนนะ หรือว่าจะเป็นห้องเบเกอรี่ชั้น 1 ด่านคาเฟ่ หรือคุณจะไปวางที่ site เลยก็ได้นะ ไม่ได้ผิดมาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นห้องสำคัญสำคัญที่อยู่ใกล้ site นั่นแหละครับ ส่วนวิธีที่ 2 นะครับก็คือวางเลเซอร์แถว site แล้วก็ไปหามุมเล่นหรือเอาไป roam ก็ได้ครับ เพราะว่าหมัดของ Aruni เนี่ยสามารถต่อย barricade ทีเดียวพัง หมายความว่าคุณสามารถ run out หรือว่าวิ่งออกไปยิงศัตรูได้เร็วกว่าตัวอื่นนะ แถมเอาบัตรเนี่ยไปเปิด hatch ก็ได้นะ ทีเดียวพังเหมือนกัน แถม Aruni เนี่ยก็ยังมีปืน DMR ที่โคตรจะแรงนะ แถมยังมี ACOG อีกด้วย เอาเป็นว่าไปดู Highlight กันเลยดีกว่าครับ
Check out my mate.
10 seconds remaining.
Laser cage in position.
5 seconds.
Laser cage powered up.
You must protect your bombs from being defused by Op 4.
Laser cage in position.
ว่าหา FC เพิ่ม
มา ข้าวมา
บักตาย อะไรหน้าตาย
อยู่พี่ดา
ขอดอก
จอพิซซ่า
มีหญิงนะระวังด้วยนะ
พี่หญิงมีบั๊กอะ
บักมันยิงวีซ่าไม่ก็แอดมิน ยิงโดนแอดมินตัว
ได้ยังไม่แตกไปตัวเดียวเลยแอดมินอะ
ยิงอยู่สไปรัล
มันจะลุมใครวะนะ
มันตีวีซ่าเหมือนเดิมเลย มาโหนสไปรัลแล้วตีแอดมิน
สไปโร่มีคนห่อเหรอโหดเหรอ
อยู่ด้านบนด้านบน
ไอปรินเตอร์มีคนปะ
เล่นโดน
ยิงโดนละ
วีซ่าใครยังลง
บักตาย
อยู่แล้วก็ได้
Op 4, last operator standing. One friendly remaining.
ของน้ำของน้ำ
Op 4 eliminated. 10 seconds. 5 seconds and counting. Bomb located by Op 4.
มาอยู่กับหลานนะ ทำไมกู
แต่แดงแต่แดง
เฮ้ยกระดาษเข้ามาแล้ววะ ไม่
แต่แดงเลย
ข้างในคือแดงวะ
แอด ตัวหนึ่ง
มีกล้องอยู่แดงอยู่อะ
โดนเปียโนสองอัน
แดงดับแดงดับ
แดงดอกสองแดงดอกสอง
เข้าแล้วบอกนะมินิบาร์
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ตายแล้ว
สวยอีกตัวนึง
มันไม่กู
ด้านนอก
Op 4, last stop standing.
ไม่แฮตใหม่เนี่ย
โดนที่อะไรวะ
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
โดนเช็คว่ะปิง
โดน
Be advised, Op 4 has located a bomb.
ตีมิวเซียมมั้ง
จ่อแล้วเฮ้ยนอกจอ
ประตูตัวหนึ่ง
ประตูนี้มา วิ่งถอยไป มีเกตปะลองดูเกตดิ
ยังไม่เสร็จ แต่มีกับดักฟินเลียอยู่
ถ้าจอตายตัวนึง เอาอีกตัว
ไม่ต่อมีเหรอ
มันเล่นโดนอยู่อะ
แม็กของ เอ้า ไอ้เหี้ยขวาประตูวิ่งเข้าเอิร์ธ
Op 4, last stop standing.
หน้าจอตอนนั้น
Op 4 eliminated.
เออฟักไอ้เหี้ยยืนเนียนอยู่ขวาประตูวอด
Mission successful.
เติมว่า
อยู่ตรงตู้น้ำอะ
ตาย
ตายแล้วครับตาย
คาเฟ่ตัวนึง
เข้ามังกรตัวนึง ครับมังกรตัว
โอ้ชิ
เดี๋ยวกูดักท็อปมันก่อนให้
น่าจะเดินไปฝั่งออฟฟิศอะพี่ เข้ามังกรโดดเข้ามาอีกตัวแบ็คเบียนนะเข้า control มาแล้ว
เฮ้ยตรงอาร์เคด
เปิดไหว
หน้าซ้าย
เหลืองเหลืองตัวท้ายโอ๊ย
เหลือตัวท้าย โอ้ยอยู่
อยู่บันไดอยู่บันไดอยู่บันได
สวย
Cut twin, he, one on pin. He's close the
Holding you, holding you.
Close the piano window. Right. And the one maybe K9.
K9, K9 big window, guys.
K9 and big window. They cannot plant. The K9 guy probably has flashing. He might repel it.
15 seconds. Op 4, last operator.
That's
If it,
One friendly operator remaining.
He's pushing you, pushing you.
ครับ
Nice.
Op 4 eliminated.
Okay.
Mission success.
ชัวร์ อะไรนะครับ อะไรนะครับ
เฮียสองตัวนะอยู่นอกปาร์ตี้อะ เดี๋ยวโลเข้าไปนอนมาละปิงปิง สอง เดี๋ยวโลไป
Op 4, last operator standing.
นอนตัวท้าย ยิงตีนมันได้ปะ
ไม่ได้ เฮ้ยหลุดไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
กลับมาแล้วกูกลับมาแล้ว ไอ้เหี้ยเน็ตหลุดไอ้สัตว์
<laughs> ตัวหลุดไปแล้ว
ไอ้เหี้ยกูกลับมาแล้ว กูกลับมาแล้วกี้กูกลับมาแล้วไอ้สัตว์
Op 4 eliminated. Mission successful.
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยหลุดไอ้สัตว์